ราคา2,500
60 SS เหลือกี่ลูก L81 เหลือกี่ลูกด้วยพี่พลอยหน่อย
60 SS เหลือ17ลูกค่ะ
อืม
L81
MLW01
L81 ไม่มี
L81 ไม่มี มีแต่ลูกใหญ่แน่เลย90 โล ลูกเล็กไม่มีเลย
MLW01
ใช่ใช่
ใช่ MLW01 ระวังไหลระวังไหล นะคะหมวกไหมพรมลูกค้าอุ้ยน่ารักจังเลย หมวกไหมพรมของน้องพีดี คาวาอี้เดสกามากเลยแต่ปอมปอมมีข้างเดียวเหรอ เสียใจนะ คาวาอี้มากเลยอ่ะลูกค้า น่ารักมากนะคะจริงตัวเนี้ยค้าของเด็กด้วยนะของป้ายแพนด้าที่พลอยเคยเปิดอ่ะมันจะค้าของเด็กด้วยนะคะลูกค้าราคาอยู่ที่กระสอบละ 2,500 แม่ 2,500 เนี่ย
ดิสนีย์ครับ
หูยน่าจะถึงประมาณ300ไหม300 400 ใบได้ไหมประมาณนี้แล้วดูสีสันดิลูกค้าจ๋าสีโคตรดีตัวนี้ไม่อยากให้ลูกค้าเน้นเปิดลุ้นแบรนด์นะเน้นเปิดสวยอย่างเดียวเลยเน้นเปิดสีสันเยอะเน้นเปิดสวยแม่อุ้ยตัวนี้ดูน่ารักอ่ะ <laughs> เป็นงานถักแบบ ไอ้นี่เลยอ่ะไอ้ตัวใน Toy Story ป่ะหรือว่ามันเป็นตัวอะไรวะไอ้เนี่ย น่ารักอ่ะมันเป็นอย่างนี้เหรอ มันเป็นประมาณนี้เหรอน่ารักอะลูกค้า งานของแพนด้าน่ารักมากๆอยู่แล้วนะคะตามสไตล์ของความเป็นแพนด้าสวยแฟชั่นนะคะน่ารักปุกปิ๊กอยู่แล้วลูกค้ากระสอบละ 2,500 ลูกใหม่รหัส CF อะไรจ๊ะ
นอหนู35ค่ะ
นอหนู35ค่ะนอหนู35นะคะพี่ก้อนใหม่มีอยู่เท่าไหร่ตอนนี้เหลือแค่กี่
8
ลูก8ลูกสุดท้ายลูกค้างานปอมๆแบบพรึบแม่ลองดูดิดูสภาพนะดูสภาพหน้าตาเนื้อ คือสวยมากลูกค้านี่งานแฟชั่นนะนี่ติด
อุ้ย
ป้ายนิดนึงนี่ลูกค้าน่ารักมาก เอาดีๆเอาดีๆนี่น่ารักน่ารักอย่างนี้นี่
ว่างเลยว่าลูก
เอาน่ารักหนีป๊อนอาอย่างนี้เอาน่ารักอย่างนี้ใส่ดีกว่า คาวาอี้ลูกคาวาอี้
อันนี้ตัวอะไรน่ะ
คาวาอี้เห็นไหมน่ารักหนาวหนาวอุ้ยเอาจริง
นี่การ์ตูนอะไรนะ
น่าเล่นนะลูกค้าของ
พี่พลอยครับอันนี้การ์ตูนอะไรพี่
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่มันน่ารักอะเป็นปีกข้างๆอย่างนี้ลูกค้าเนี่ยหมวกหน้าหนาวหมวกไหมพรมหมวกหน้าหนาวของแพนด้านะคะ45 โลมีของเด็กด้วยเนี่ยเป็นสไตล์แบบประมาณนี้แหละจริงๆก็เป็นแบบ feel แบบน่ารักน่ารักลูกค้าลายการ์ตูนนะคะ งานลายการ์ตูนน่ารักอ่ะ น่ารักน่ารักอุ้ยลูกค้ามันเยอะมากแล้วเขาก็เรียงมาแบบอย่างดีเลยนะคะ 2,500 บาทค่ะพี่นะคะกระสอบละ 2,500 นะคะนะกระสอบละ
เฮ้ยเดี๋ยวใส่อันนี้ถ่ายรูป
2,500 นะคะพี่ นะคะสนใจรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ รับเป็นก้อนใหม่ได้เลยรหัส CF ก้อนใหม่เลยนะ
นอหนู35
นอหนู35พี่นะคะหรือจะเอาก้อนรีวิวก็ได้สวยมากก้อนรีวิวสะอาดว่ะแม่
จริงพี่บอย
โคตรสะอาดสวยเลยรหัส CF ก้อนรีวิวหน่อย
ก็ไก่22 ค่ะ
กอไก่22ค่ะกอไก่22อันนี้แบบว่าเท่มากเท่มากก22ลูกค้า อันเนี้ยบอกแล้วว่าลุ้นแบบแฟชั่นปอมๆเลยไม่เน้นแบบว่าแบรนด์นะไม่เน้นแบรนด์แต่ใหม่สวยสะอาดพี่ใหม่สวยสะอาดนะคะถ้าชอบลุ้นแบรนด์อะฟูจิ200ได้ KWE 907 ได้2เบอร์นั้นอะมีแบรนด์นะคะแต่ว่าสภาพก็นะคะค้าปนกันไปหัวกลางห่างเนาะนะคะส่วนของแพนด้าตัวนี้คือแบบมันจึ้งอยู่แล้วแม่มันจึ้งอยู่แล้วมันจึ้งอยู่แล้วอันนี้เป็นแบบนี่นะ อันนี้เป็นแบบอะไรนี่เป็นแบบเสื้อคลุมติดมาด้วย <laughs> แถม น่ารักขนปุยมาเต็มเลยอ่ะลูกค้าดูดีขนปุยน่ารักมากงานแบบ ใส่เที่ยวเลยนะถ้าใครอยู่แถวแบบแหล่งท่องเที่ยวเล่นเลยอุ้ยแม่มี feel แบบซ้ำ นี่มี feel แบบซ้ำมาหนึ่งปึก นะแต่ของใหม่แน่นอนรู้เลยว่าของใหม่มือหนึ่งแม่มี feel ของใหม่มือหนึ่งติดมาด้วยนี่ลูกค้า
ให้พี่ป๊อตอีกอันหนึ่ง
ปอมไม่ปอมว่าไป MLW01 นะคะหมวกไหมพรมลูกค้าเอาเลยเชียร์มากน่ารัก มอสอะ ทั้งสองท่านยืนข้างๆฟอสเดี๋ยวนี้ เลย1 2 3ปึ้งน่ารักมาก สวยเก๋เลิศนะคะ
น่ารัก
สวยเก๋เลิศพี่ตั้ม cap รีวิวตรงนี้เลย พี่ตั้ม cap แล้วพี่ตั้ม CF ลูกรีวิวมาเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นความสวยของน้องแอดมินของหนูใช่ไหมนะเห็นความสวยของน้องแอดมินหนูน่ารักขนาดนี้
เหมือนพี่โตเลย
<laughs> เหมือนอะไรนะ
เหมือนบางโต
เนี่ยพี่แฟกอะเหมือน
เหมือนบางโตเฉยเลยทำไมมันไม่สวยละมอสทำไมหนูใส่แล้วไม่สวยละลูก
แฟกเหมือนบางโต
นะคะอุ้ยนี่สวยอะพี่นี่
เอ้ยโกนหนวดมาปะเนี่ย
เอ้ยอย่างนี้เท่เลยลูกค้า ก้อนใหม่รหัสอะไรก้อนใหม่รหัสอะไร
ก้อนใหม่นอนหนู35ค่ะ
นอหนู35ค่ะก้อนใหม่นอหนู35แคปทันด้วย <laughs> แม่แคปทันแล้วโพสหน้าเพจเลยแม่โพส <laughs> แล้วไปโพสรีวิวทางหน้าเพจได้เลย <laughs> นะคะน้องแบบสาวสวยทั้งสองคนนะคะที่เป็นพี่อุ้ยโทษโทษโทษนะมันจะไหลไหมลูกแป๊บนึงนะคะมุ้ยมันเป็นแบบไอ้พวกสายยาวๆอย่างเงี้ยเยอะเลยพี่ ไอ้พวกสายยาวๆเยอะเลยมันมีแบบนี้ด้วยนะทรง bucket ทรงเปเล่ที่เป็นแบบขนขนปุยๆอย่างนี้ด้วยนะลูกค้า feel เหมือนแบบงานหมวกหน้าหนาวจริงๆนั่นแหละหมวกหน้าหนาวอะไรเงี้ยเปเล่อย่างเงี้ยน่ารักเลยเหมาะกับพี่เท่าไหร่
เหมือนไอ้นี่เลยพี่พลอย
พี่เหมือนทหาร
เฮ้ยไม่นี้ไปยัง
ไม่เอา
อันนี้ไปยังพี่
เป็นอะไรยังหมีภูหรอน่ารักอุ้ยแต่ปอมเยอะมากลูกค้าปอมสวยด้วยนะคะถ้าชอบนะแบบลุ้นแบรนด์ด้วยพี่ตั้มเบิ้ลตัว FJ 200ด้วยก็ได้นะคะ FJ 200พี่ตั้มบอกว่าจะเอาไปทำไมเยอะแยะขนาดนี้อุ้ยอันนี้ปอสซี่ดูป้ายพี่หน่อยพี่ก็ดูไม่เป็นหรอกแต่ไม่ใช่หรอกมั้ง ไม่ใช่หรอกมั้งเนาะ ใช่ปะไม่ใช่หรอกมั้งอุ้ยดูนี่ดูนี่ดูนี่พี่ตั้ม
เอ้ยอันนี้คืออะไร
สวยมากลูกค้าใครจะเอาก้อนใหม่ไปเลยนะ
NFL
ไปเลยนะ
NFL คืออะไรพี่
<laughs> มาช้าจังจริงแม่จริงตู้เนี้ยต้องถึงก่อนต้องถึงนานแล้วนะคะมันติดวันหยุดของทางจีนแล้วแบบเขา
NFL
มาเรือนะแม่พอเขาหยุดปุ๊บเขาหยุดเลยหยุดปุ๊บปิดเลยมันปิด มันไม่ทำอะไรเลย <laughs> ไม่ยอมมาส่งของนะคะน่ารักอะอย่างเงี้ยอ๋อน่ารักมากFJ 200หมดแล้วเหรอ
FJ 200จริงเหรอ
หมดเหรอ <laughs> พลอยไม่รู้เรื่องเลยนะแต่รู้แค่ว่ามีอยู่แต่ไม่รู้หมดไปแล้วนะคะน่ารักเลยหมดแล้วหมดแล้วอันนี้ของแบบเหมือนใหม่เลยพี่
เราจะถ่ายกันสามคน ถ่ายรูป
feel ใหม่เลยถ้า FJ 200จะเป็น feel เนี้ยเยอะ feel แบบ street วัยรุ่นสเก็ตเยอะแต่ว่าก็เป็นแบรนด์นะพวกแบรนด์ไนกี้แบรนด์อะไรเงี้ยจะออกประมาณเนี้ยเยอะพี่นะคะส่วนของแพนด้ามันออกแบบนี้ ของแพนด้ามันออกแบบนี้ แล้วก็แบบนี้โอ้โห
สวยมาก
กรีดนะสวยมากพี่จ๋าสวยมากแล้วดูดิแบบสตรอเบอรี่มากอ่ะ
น่ารักอะ
จริงว่าจะเอา FJ นะคะรอ FJ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ตู้ไหนมา
อืม
อุ้ยมันสีดีแล้วมันก็เป็น feel แบบ fur อย่างเงี้ยพี่ตั้มเยอะมากเลยเอาดีๆนะอุ้ยอันมีเมื่อกี้คนละสีปะวะเหมือนคนละสีเลยแป๊บนึงนะ
เมื่อกี้ก็เป็นสีน้ำตาลปะ
ก่อนจะกลับ
เมื่อกี้เหมือนสีเข้มกว่านี้
ใช่ครับ
เหมือนสีประเทศสระบุรีหนาวมากพี่ตั้มอยู่แถวไหน
ให้พี่ป๊อใส่
แต่ว่าหนาวจริงนะหนาวจริงวันก่อนพลอยไปหนองเสือหนองแคก็หนาวเนี่ยเจ็บคอเลย
NFL
เจ็บคอเลย
น้องเสืออยู่จังหวัดอะไรคะ
เอ้ยเหมือนจะต้องใส่แล้วแหละพี่ป๊อ
หนองเสืออยู่ปทุมติดกับหนองแคฉันอยู่สระบุรี
อ๋อ
<laughs> เฮ้ยใกล้กันอยู่ใกล้กันโอ้ยจะเล่าปีใหม่ไปไหนปีใหม่พลอยไปกางเต็นท์ที่ภูย่างเสือมาแม่มวกเหล็กอุ้ยจะตายเกือบตาย
เอ้ยผมขอลองใส่ผมอยากใส่ผม
เฮ้ยอยากเห็นคลิปไอ้นี่ป่ะที่เขาไปเขายีเที่ยงอะแล้วแบบลมมันซัดเต็นท์แบบปุ๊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 บอะ พี่เจอกันเลย <laughs> แล้วมันบรรยากาศแบบตีสามอะตีสามแล้วแบบไปดึงไอเนี่ยเต็นท์อะเอาเสาให้พี่แถวนั้นมันหนาวเนาะแถวนั้นหนาวอยู่แล้วนะป๊อด พี่ตั้มดู อย่างเงี้ย ได้อย่างเงี้ยเลยเป็นแต่8 โมงร้อนแล้ว
เฮ้ยพี่ป๊อตถอนนะ
<laughs> จริง นะคะอุ้ยแต่8 โมงร้อนเช้าคือร้อนเลยแต่พอเย็นมาก็คือหนาวเอาดีนะคะอีโปแต่ละคนโอ้ยแม่หนูปวดหัวกับน้องทีมงานหนูมากเลยนะคะ <laughs> ปวดหัวกับทีมงานมากเลยตอนนี้นะคะใครอยู่เหนือเหนือหรือแบบเอ้ยอยู่เหนือกว่าพี่ตั้ม <laughs> อยู่เหนือกว่านะอยากหนาวหนาวยังหนาวหนาวอยู่หนาวกว่าอีกหนาวกว่าสระบุรีหนาวกว่าที่อื่นแล้วอยากได้หมวกไหมพรมมาเอานะคะป้ายแพนด้า MLW01 นะคะสวยนะน่ารักปอมปอมแฟชั่นน่ารักเยอะเลย bucket ขนขนเนี่ยงานอลังอย่างเงี้ยมีนะ มีนะลูกค้าออก bucket ออกขนขน fur fur อย่างนี้ด้วยลูกละ 2,500 ค่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่สาริกาลูกละกระสอบ45 โลนะ 2,500 พี่นะ45 โล 2,500 พี่หมวกไหมพรมสวยมากไปย้อนดูใหม่ได้นะแบบหัวสัตว์ปอมปอมงานขนปุยเยอะเลยนะคะลูกค้าฝากด้วยเชียร์มากสวยจริงเนี่ยแล้วดูดิข้างล่างเนี่ยอุ้ย เป็นแก๊ปแบบอย่างนี้ แก๊ปแบบเก๋เป็นแก๊ปหมวกดูดิน่ารักมาก นะงานอะไรต่อคะมีอะไรเรามีอะไรเหลืออะไรบ้าง